สวัสดีค่ะ มรณสักขี คือบุคคลที่ถูกทรมาน หรือลงโทษจนเสียชีวิต เพราะความเชื่อในลัทธิหรือศาสนานะคะ โดยในอดีตมีเหตุการณ์เกี่ยวกับมรณสักขีในหลายประเทศทั่วโลก และไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการสังหารชาวคริสต์โดยคนในศาสนาอื่นอย่างที่หลายคนเข้าใจ โดยในวันนี้แคทจะมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์มรณสักขีในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งลุกลามจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับประเทศให้ฟังกัน แต่ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะว่า ในคลิปนี้อาจมีประเด็นอ่อนไหวด้านความเชื่อ โดยเราจะเล่าในเชิงประวัติศาสตร์ อ้างอิงตามแหล่งข้อมูลใต้คลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เหตุการณ์แรก ยี่สิบหก มรณสักขี เหตุการณ์ ยี่สิบหก มรณสักขี หรือที่เรียกว่านิฮงนิจูโรคุเซจินนั้น เป็นเหตุการณ์มรณสักขีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นเหตุการณ์ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในบรรดาเหตุการณ์มรณสักขีจำนวนหลายครั้งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยมิชชันนารีกลุ่มแรกที่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้น เป็นกลุ่มของคณะบาทหลวงนิกายโรมันคาทอลิก กลุ่มเยซูอิต นำโดย ฟรานซิสเซเวีย ซึ่งได้เดินทางเข้ามาพร้อมกับกลุ่มพ่อค้าชาวสเปนและโปรตุเกส และต่อมามิชชันนารีกลุ่มนี้ก็ได้เริ่มตั้งรกรากบริเวณเมืองคาโกชิมะและเมืองนางาซากิในเกาะคิวชู ซึ่งเป็นเมืองท่าสำหรับชาวต่างชาติในสมัยนั้นค่ะ โดยในช่วงแรกทางญี่ปุ่นยังไม่มีนโยบายต่อต้านการเผยแพร่ศาสนา เนื่องจากมองว่าได้ประโยชน์ทางการค้ากับโปรตุเกสและสเปน อีกทั้งการมีศาสนาอื่นน่าจะช่วยลดปัญหาเรื่องอำนาจที่มากเกินไปของพระในวัดต่างๆได้ ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว เหล่ามิชชันนารีจึงสามารถทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ และได้ร่วมกันก่อตั้งโบสถ์ขึ้นที่เมืองนางาซากิ โดยโบสถ์และกิจกรรมทางศาสนาต่างอยู่ภายใต้การดูแลของนักบวชคณะเยซูอิต และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาสามารถเปลี่ยนชาวญี่ปุ่นให้มาเป็นชาวคาทอลิก หรือที่เรียกว่าคริสตังได้มากกว่า หนึ่งแสนคนรวมไปถึงเหล่าซามูไรและไดเมียวผู้ปกครองแคว้นในบริเวณนั้นด้วยค่ะ แต่ทว่าในเวลาต่อมา ญี่ปุ่นได้เห็นตัวอย่างของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งได้กลายเป็นประเทศอาณานิคมของสเปน หลังจากที่เหล่ามิชชันนารีได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงศาสนาของคนส่วนใหญ่ในประเทศได้สำเร็จ เหล่าขุนนางระดับสูงในญี่ปุ่นจึงเกิดความกังวล และเป็นเหตุให้องค์จักรพรรดิโอกิมาจิออกประกาศห้ามมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคาทอลิกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนมากนักค่ะ ต่อมาในยุคอาซึจิโมโมยามะ ภายใต้การปกครองของโทโยโตมิฮิเดโยชิ ผู้ดำรงตำแหน่งเป็นคัมปากุ หรือผู้สำเร็จราชการแทนองค์จักรพรรดิ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในระบบการปกครองในสมัยนั้น โดยในระหว่างที่ฮิเดโยชิยกทัพเดินทางมาที่เกาะคิวชู เพื่อทำการปราบปรามการแข่งข้อของตระกูลชิมาสุ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบห้า นั้น เขาได้พบว่ามีชาวคริสต์และมิชชันนารีชาวโปรตุเกสมาอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก และทำกิจกรรมทางศาสนากันอย่างแพร่หลาย ซึ่งขัดกับข้อห้ามขององค์จักรพรรดิซึ่งได้ประกาศไว้หลายสิบปีก่อนหน้านี้ ดังนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาจึงได้ออกประกาศขับไล่ชาวคริสต์และมิชชันนารีออกจากญี่ปุ่น และให้ถือว่าคริสตจักรเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผู้นำของญี่ปุ่นออกนโยบายกดขี่ชาวคริสต์อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากทางคริสตจักรมีมุมมองว่าผู้ที่ถูกลงโทษหรือสังหารจากความเชื่อทางศาสนานั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีความภักดีต่อพระเยซู และถือเป็นมรณสักขี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายกย่องค่ะ โดยมีตัวอย่างมรณสักขีในหลายๆประเทศก่อนหน้านี้ ที่ต่อมาผู้เสียชีวิตได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักบุญหรือเซนต์ ดังนั้นประกาศของฮิเดโยชิฉบับนี้จึงไม่ได้สร้างความกลัวเกรงให้กับชาวคริสต์และมิชชันนารีเท่าที่ควร และพวกเขายังคงทำกิจกรรมกันต่อไปค่ะ หลายปีต่อมาฮิเดโยชิซึ่งในตอนนั้นสามารถรวมญี่ปุ่นได้สำเร็จแล้ว จึงยกตำแหน่งคัมปากุให้กับหลานชาย และทำให้เขามีตำแหน่งเป็นไทโค หรือผู้สำเร็จราชการที่สละตำแหน่งแล้ว แต่กระนั้นเขาก็ยังมีอำนาจสูงสุดอยู่ดี และได้สั่งการให้กองทัพญี่ปุ่นเข้ารุกรานเกาหลีในช่วงราชวงศ์โชซอน ครั้งแรกเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง และครั้งที่สองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในระหว่างการบัญชาการรบนั้นเอง เขาได้มาพำนักที่เกาะคิวชูอีกครั้ง และทำให้เขาได้พบว่าชาวคริสต์และมิชชันนารียังคงดำเนินกิจกรรมต่างๆของตนต่อไปตามปกติ ถึงแม้จะมีประกาศขับไล่ออกไปตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ตามค่ะ ดังนั้นในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ไทโคฮิเดโยชิจึงได้ออกคำสั่งแบนศาสนาคริสต์อีกครั้ง ทั้งนี้เนื่องจากเหล่าผู้ปกครองญี่ปุ่นในสมัยนั้นมีความหวาดกลัวว่าเหล่าคณะบาทหลวงที่เข้ามาจะทำงานแฝงตัวให้กับประเทศของตนเพื่อวัตถุประสงค์ในการสร้างอาณานิคมและอาจทำการปลุกปั่นยุยงให้ประชาชนเป็นศัตรูกับทางการนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคำสั่งที่ออกไปหลายครั้งนั้นไม่ได้ผล ในเดือนต่อมาฮิเดโยชิได้มีคำสั่งให้ทางการควบคุมตัวชาวคริสตังทั้งหมด ยี่สิบหก คน ประกอบไปด้วยมิชชันนารีชาวโปรตุเกส สเปน และเม็กซิโก รวมกัน หก คน และชาวญี่ปุ่นอีก ยี่สิบ คน ซึ่งในจำนวนนี้มีเด็กชายอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีอยู่ สาม คน ที่เป็นเด็กรับใช้บาทหลวงในโบสถ์ พวกเขาถูกสั่งลงโทษด้วยการตัดจมูกและหู แต่เจ้าหน้าที่ลงมือตัดเพียงหูข้างซ้ายเท่านั้น จากนั้นทั้ง ยี่สิบหก คนถูกบังคับให้เดินเท้าจากโอซาก้าไปยังนางาซากิในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นระยะทางไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร และใช้เวลาจำนวนหลายวัน เมื่อไปถึงนางาซากิ เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งพยายามจะช่วยเด็กชายอายุ สิบสอง ที่ชื่อว่าอิบารากิ ซึ่งมีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม ด้วยการให้โอกาสเขาออกจากศาสนาคริสต์ แต่เด็กชายกลับปฏิเสธอย่างสุภาพ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทั้ง ยี่สิบหก คนได้ถูกนำตัวไปประหารชีวิตที่บริเวณเนินเขานิชิซากะ ด้วยการตรึงกางเขนและแทงด้วยหอกจากทางด้านข้างลำตัวทั้งสองข้าง โดยมีผู้คนออกมาดูเหตุการณ์มากกว่า สี่พัน คน ถึงแม้จะมีการประกาศเคอร์ฟิวในวันประหารก็ตามค่ะ โดยเหตุการณ์ ยี่สิบหก มรณสักขีนี้กลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลก และถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่มีการสังหารชาวคริสต์อย่างเป็นทางการค่ะ ทั้งนี้ร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกส่งไปทำพิธีในโบสถ์คาทอลิกในหลายๆประเทศ เพื่อให้เกียรติและแสดงความเคารพ เนื่องจากมรณสักขีนั้นถือเป็นความศักดิ์สิทธิ์และเป็นชัยชนะของชาวคริสต์ในมุมมองของคริสตจักรนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ สามร้อย ปีต่อมาในเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง พวกเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญโดยพระสันตะปาปา และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีการสร้างพิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์สถาน ยี่สิบหก มรณสักขีขึ้นที่เนินนิชิซากะ เพื่อฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ทั้ง ยี่สิบหก คนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญด้วยค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น นักวิเคราะห์มองว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความขัดแย้งทางความเชื่อและเรื่องศาสนาเสียทีเดียว แต่เป็นเรื่องทางการเมืองการปกครองและผลประโยชน์ทางการค้ามากกว่า เนื่องจากชาวตะวันตกเองนั้นมีหลายกลุ่ม และบางกลุ่มก็มีความริษยาที่สเปนและโปรตุเกสกำลังเข้ามามีอิทธิพลในญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้พวกเขาเสียเปรียบทางการค้า จึงได้ไปให้ข้อมูลผู้บริหารระดับสูงของญี่ปุ่น ให้เกรงกลัวการล่าอาณานิคมที่อาจจะเกิดขึ้นโดยสเปนและโปรตุเกสในภายหลัง จนนำไปสู่การออกกฎหมายและการลงโทษชาวคริสต์ในที่สุด ซึ่งในมุมมองของทางการญี่ปุ่นนั้น การสั่งการเหล่านี้คือการหยุดยั้งการจารกรรมและการกลืนกินประเทศของชาวต่างชาติด้วยวิธีการเผยแพร่ทางศาสนานั่นเองค่ะ มรณสักขีครั้งต่อๆมา การก่อกบฏและนโยบายระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หลังจากหมดยุคของโทโยโตมิฮิเดโยชิ ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุคเอโดะ ภายใต้อำนาจการบริหารของโชกุนตระกูลโทกุงาวะ ซึ่งมีการออกกฎหมายต่อต้านศาสนาคริสต์อย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห หกร้อยสิบสี่ ทำให้มีการจับกุม ซึ่งนำไปสู่การสังหารชาวคริสต์อย่างต่อเนื่องอีกหลายครั้ง ทั้งนี้ในการจับกุมผู้ต้องสงสัยว่าเข้ารีต จะต้องพิสูจน์ความเชื่อของตน ด้วยการถูกบังคับให้เหยียบย่ำภาพศักดิ์สิทธิ์ หรือถมน้ำลายใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ ทำให้เหล่ามิชชันนารีและสาวกหันมาประกอบพิธีทางศาสนาแบบลับๆ เพื่อหลีกหนีการถูกจับมาลงโทษ หรือผสมรวมศาสนาคริสต์เข้ากับความเชื่อทางชินโต และพุทธศาสนาในแบบญี่ปุ่นค่ะ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ได้มีการสังหารมิชชันนารีและสาวกชาวคริสต์หลากหลายนิกายกว่าเหตุการณ์มรณสักขีในครั้งแรก ทำให้มีผู้ถูกประหารชีวิตรวมทั้งหมดมากกว่า สี่ร้อย คนโดยในเหตุการณ์มรณสักขีในครั้งหลังๆนี้มีความโหดร้ายเพิ่มมากขึ้น กล่าวคือมีการคุมขังและการทารุณกรรมด้วยวิธีต่างๆเป็นเวลานานก่อนจะนำไปสำเร็จโทษ และยังมีการสังหารด้วยการเผาและตัดศีรษะเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยค่ะ ด้วยความระแวงอิทธิพลของชาวต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ญี่ปุ่นภายใต้การปกครองของโชกุนโทกุงาวะ จึงได้เริ่มดำเนินนโยบายปิดประเทศ หรือซาโกกุ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ได้มีคำสั่งเพิ่มเติม โดยห้ามไม่ให้ชาวญี่ปุ่นล่องเรือออกนอกประเทศอีกด้วยนะคะ จากความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี้ เหล่าชาวคริสต์จึงได้รวมตัวกันก่อกบฏขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เรียกว่ากบฏชิมาบาระในมณฑลฮิเซน ซึ่งก็คือจังหวัดนางาซากิในปัจจุบัน โดยชาวคริสต์ที่ถูกรัฐกดขี่ได้ลุกฮือขึ้นต่อต้าน และทำการเคลื่อนกำลังไปยึดปราสาทชิมาบาระ การต่อสู้ระหว่างประชาชนกับภาครัฐในครั้งนี้ ได้ขยายวงไปยังผู้ที่ไม่พอใจในนโยบายรัฐบาลกลุ่มอื่นๆด้วย เช่น กลุ่มชาวนาที่ถูกขูดรีดภาษี รวมถึงเหล่าโรนินและขุนศึกต่างๆทำให้กลุ่มผู้ก่อการสามารถรวบรวมกำลังพลได้หลายหมื่นคน เป็นเหตุให้โชกุนโทกุงาวะต้องระดมกำลังจากไดเมียวแคว้นต่างๆ เข้ามาร่วมรบกว่า หนึ่งแสน คน อย่างไรก็ตาม ไม่นานนัก ศึกครั้งนี้ก็ได้จบลง เมื่อทางการซึ่งมีกำลังมากกว่า ได้กวาดต้อนกองกำลังของฝ่ายกบฏ จนถอยร่นไปที่ปราสาทฮาระ และทำการล้อมจับและประหารเหล่ากบฏและผู้เกี่ยวข้องไปมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะการเกิดกบฏชิมาบาระถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้โชกุนโทกุงาวะเกิดความเกรงกลัวอย่างรุนแรงว่าอิทธิพลของต่างชาติจะทำให้การกุมอำนาจของตนนั้นสั่นคลอนได้ ทำให้ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก ร้อยสามสิบเก้า เรือของโปรตุเกสและหลายๆประเทศในยุโรปถูกสั่งห้ามเดินทางเข้าสู่น่านน้ำของญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาด ถึงแม้จะเป็นไปเพื่อการค้าก็ตาม ทำให้วัฒนธรรมตะวันตกนั้นถูกปิดกั้นจากญี่ปุ่นเกือบจะทั้งหมด ยกเว้นแต่การติดต่อกับชาวดัช หรือที่สมัยก่อนเรียกว่าฮอลันดา ซึ่งทางญี่ปุ่นอนุญาตให้อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง เพื่อศึกษาความรู้ทางเทคโนโลยีและการแพทย์จากพวกเขา แต่ก็มีกำลังทหารทำการควบคุมอย่างแน่นหนา โดยญี่ปุ่นสื่อสารและทำการค้าหลักๆกับชาวจีน และส่งผลทำให้วัฒนธรรมของจีน เช่นลัทธิขงจื้อ เข้ามามีอิทธิพลกับชาวญี่ปุ่นมากขึ้นในช่วงดังกล่าว ทั้งนี้ญี่ปุ่นได้ดำเนินนโยบายปิดประเทศในยุคเอโดะเป็นเวลานานถึง สองร้อย กว่าปีค่ะ แต่แล้วในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นอีกครั้ง เมื่ออำนาจการบริหารบ้านเมืองของโชกุนตระกูลโทกุงาวะได้สิ้นสุดลง และถูกโยกย้ายมาอยู่ในมือองค์จักรพรรดิแทน ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคเมจิ ตามชื่อขององค์จักรพรรดิ โดยในยุคนี้มีนโยบายที่ตรงข้ามกับนโยบายปิดประเทศ กล่าวคือ องค์จักรพรรดิทรงต้องการเน้นการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย ทัดเทียมนานาชาติ ด้วยเล็งเห็นว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ญี่ปุ่นสามารถต่อกรกับการล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตกได้ ดังนั้นในยุคดังกล่าวจึงมีการเปิดรับเทคโนโลยีและความรู้จากต่างชาติอย่างแพร่หลาย ซึ่งนำไปสู่การปฏิวัติประเทศแบบก้าวกระโดดในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการอุตสาหกรรม การเงิน การทหาร และวัฒนธรรม ที่เรียกว่าการปฏิรูปเมจิ และในยุคนี้เองนะคะ ที่เป็นช่วงเวลาที่ศาสนาคริสต์ได้กลับเข้ามาในญี่ปุ่นอย่างเสรีได้อีกครั้ง และอยู่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ อย่างที่แคทได้พูดไปในช่วงแรกนะคะ เหตุการณ์มรณสักขีนั้นได้เคยเกิดขึ้นทั่วโลกในอดีต ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแต่การสังหารชาวคริสต์โดยคนในศาสนาอื่นเท่านั้น แต่มีมรณสักขีอีกจำนวนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการสังหารชาวคริสต์ด้วยกัน เช่น การที่ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกทำการจับกุมและสังหารชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์จำนวนมากในประเทศอังกฤษ และในทวีปยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก นอกจากนี้ยังมีมรณสักขีในศาสนายิว อิสลาม ฮินดู ซิก ซึ่งก็มีความโหดร้ายในทำนองเดียวกัน โดยสาเหตุของเหตุการณ์เหล่านี้มีทั้งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ ความกลัว การเสียผลประโยชน์ และอำนาจทางการเมืองการปกครองในสมัยนั้น โดยเหยื่อในการสังหารมักจะได้รับความสงสารและเห็นใจในยุคต่อๆมา หลังมีการโยกย้ายอำนาจและการเปลี่ยนแปลงนโยบาย เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย